สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับประวัติบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์และละครไทยค่ะ
ซึ่งเราได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด สี่ บุคคลนะคะ สาขาที่ยกมาได้แก่ สาขาโขน การฟ้อนรำ การแสดงพื้นเมือง
การแสดงพื้นเมืองมีทั้งภาคกลางและทั้งภาคอีสานค่ะ
เชิญรับชมได้เลยครับ
ครูประสิทธิ์ ปิ่นแก้ว ประวัติ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึงแก่กรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือด วันที่ สาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลาประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้านาที ณ โรงพยาบาลวชิรพยาบาล กรุงเทพมหานคร สิริอายุรวม เจ็ดสิบเก้า ปี ประวัติด้านการศึกษา เนื่องจากท่านได้รับชมการแสดงโขนลิงในงานวัด ท่านจึงเกิดความประทับใจและเลือกที่จะเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์ โดยเลือกประเภทเป็นโขนลิง จากความสนใจด้านการศึกษาและความสามารถด้านการแสดง ท่านจึงได้รับการสืบทอดและได้เริ่มแสดงโขนกับครูกรีวรศริน จนสำเร็จการศึกษาและได้รับประกาศนียบัตรนาฏศิลป์ชั้นสูง การทำงาน ต่อมาท่านได้เข้ารับราชการในตำแหน่งศิลปินจัตวากองการสังคีต กรมศิลปากร และได้เลื่อนตำแหน่งมาตามลำดับ ตำแหน่งสุดท้ายของท่าน คือ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ หลังเกษียณเป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทย สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ผลงาน ครูประสิทธิ์ ปิ่นแก้ว เป็นศิลปินที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการแสดงโขนลิงเป็นอย่างมาก จึงได้รับให้แสดงตั้งแต่โขนลิง สิบแปดมงกุฎ สุครีพ พาลี องคต หนุมาน โดยส่วนใหญ่แสดงเป็นหนุมานแทบทุกตอน อาทิ ตอนหนุมานอาสา ตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา รวมทั้งได้แสดงละครและรำเบ็ดเตล็ด อาทิ รำกาวอาสาในละครเรื่องมโนราห์ รำซัดชาตรี รำสี่ภาค รำเหย่อย รำโคม แสดงละครเรื่อง อานุภาพแห่งความรัก อานุภาพพ่อขุนรามคำแหง เป็นต้น ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทย สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วิทยาลัยกรมศิลปากร ถือเป็นศิลปินผู้ผดุงรักษาไว้ด้วยความงามตามแบบแผนของศิลปะการแสดงโขน ที่มีบทบาทการแสดงโขนลิงทุกตัวในเรื่องรามเกียรติ์ โดยเฉพาะบทของหนุมานซึ่งไม่เผยใบหน้า ผลงาน ครูประสิทธิ์ ปิ่นแก้ว ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์โขน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากงานแสดงด้านโขนแล้ว ท่านยังได้สร้างสรรค์ผลงานมากมาย อาทิเช่น ประดิษฐ์ท่ารำฉุยฉายพาลี รำกาวทหารนเรศวร รำเพลงปลุกใจ ประดิษฐ์ท่ารำโขนลิงประกอบการแสดงเรื่องรามเกียรติ์ ของกรมศิลปากรชุดโขนวานรพงษ์ ในงานพระราชพิธีพระเมรุพระศพ สมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรรกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นผู้กำกับการแสดงโขนชุดพิเภกสวามิภักดิ์ ณ โรงละครแห่งชาติ ครูผู้สอนโขนตัวลิงเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษาตามสถานศึกษาต่างๆ
นางสองชาติ ชื่นศิริ ประวัตินางสองชาติ ชื่นศิริ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา ห้าทุ่มสิบห้านาที ที่โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุรวม เก้าสิบเก้า ปี เก้า เดือน การศึกษาเมื่อครูจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ขณะนั้นอายุ สิบสอง ปี บิดาได้พาไปฝากตัวเป็นศิษย์พระยาสุนทรเทพระบำ หัดรำครั้งแรกตามแบบโบราณได้ประมาณปีเศษ จึงได้ออกแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ ต่อมามีการประกอบพิธีไหว้ครูประจำปีที่บ้านของเจ้าคุณสุนทร และมีการแสดงละครฉลอง และได้รับคัดเลือกให้แสดงเป็นตัวนางบุษบา ต่อมาครูได้เข้าศึกษาในโรงเรียนนาฏดุริยางค์ศาสตร์ และเป็นนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวพระเริ่มแสดงเป็นตัวพระนเรศวร ในเรื่องละครพระนเรศวรประกาศอิสรภาพของหลวงวิจิตรวาทการเป็นครั้งแรกในโรงละครชั่วคราวของกรมศิลปากร การทำงานเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครูสองชาติเป็นผู้รำกระบวนรำแม่บทใหญ่ ซึ่งครูละมุนกับครูมัลลีร่วมกันประดิษฐ์ขึ้นจากหนังสือตำราฟ้อนรำของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นครั้งแรกในละครเรื่องสุริยคุปต์ ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของหลวงวิจิตรวาทการ และใช้เป็นแบบเรียนแม่ท่าการสอนนาฏศิลป์ไทยมาจนทุกวันนี้เกือบทุกสถาบัน ผลงานนางสองชาติ เป็นศิลปินผู้มีความสามารถรอบตัว จดท่ารำทุกกระบวนท่ารำของครูโบราณได้อย่างแม่นยำ หลายรูปแบบ มีทั้งละครรำ ละครพันทาง และละครแบบหลวงวิจิตรวาทการ โดยแสดงเป็นตัวพระ ตัวนาง และระบำเบ็ดเตล็ดมากมายเกินกว่าพันครั้ง มีลีลาการแสดงเป็นที่ประทับใจ และเป็นที่กล่าวขานชื่นชมของผู้ชมและผู้บังคับบัญชาในอดีตเสมอมาโดยตลอด ทั้งยังถ่ายทอดพัฒนาลีลาท่าทางของครูโบราณให้กับลูกศิษย์มาตลอด เป็นที่ยกย่องอย่างสูงในแวดวงศิลปะการแสดงด้านละครรำ จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ ผลงานที่โดดเด่น เป็นผู้รำกระบวนรำแม่บทใหญ่ ครูสองชาติเป็นผู้รำกระบวนรำแม่บทใหญ่ ซึ่งเป็นท่ารำพื้นฐานที่ใช้ในการสอนนาฏศิลป์ไทยในปัจจุบัน
นายรงภักดี เจียนจารุจันทร์ ประวัติ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ที่จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรของนางจางวางจรและนางพริ้ง เป็นศิลปินอาวุโสด้านนาฏศิลป์ที่มีผลงานดีเด่น เป็นที่ยอมรับในวงการนาฏศิลป์ไทย โดยทั่วไปเคยรับราชการมหาดเล็กในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เริ่มชีวิตศิลปินในกรมโขนหลวง โดยฝึกหัดเป็นยัต และได้รับการถ่ายทอดท่ารำจากบรรดาครู การศึกษาได้เข้ารับราชการเป็นตำรวจรออในรัชกาลที่เจ็ดจนถึงรัชกาลที่เก้า เมื่อมีอายุครบ หกสิบ ปี ตามปกติจะต้องพ้นหน้าที่ราชการ รับพระราชบำเหน็จบำนาญ แต่ด้วยความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ จึงทำให้ได้รับราชการต่อไป การทำงาน รับราชการเป็นศิลปินแสดงโขน เป็นตัวเอกในเรื่องรามเกียรติ์ ต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นตำรวจหลวงร้อยเอก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีหน้าที่เป็นครูสอนโขนฝ่ายยักษ์ จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ผลงาน การสาธยายท่ารำหน้าพาทย์ องค์พระพิราพ เป็นศิลปินแสดงโขน ตัวเอกในเรื่องรามเกียรติ์ เช่น พิราพ รามสูร เป็นต้น ได้แสดงโขนหน้าพระที่นั่งถวาย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
นายกมลโรจน์ นิวัฒน์บรรหาร ประวัติ ครูกมลโรจน์ นิวัฒน์บรรหาร หรือครูจุก เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ หก เดือนมิถุนา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครูกมลโรจน์ นิวัฒน์บรรหาร เป็นบุตรของนายจินเฮียง แซ่โค้ว กับนางยอนดู สิทธิ์ซิน ทั้งสองมีเชื้อสายจีนสืบเนื่องมาจากทางปู่เป็นชาวจีนที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย การศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในช่วงนี้เองที่ท่านได้ศึกษาศิลปวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านสุรินทร์อย่างจริงจัง โดยได้รับการคัดเลือกให้รำเรือนอัลเลในงานแสดงช้างทุบห้อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก และ สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งมีครูปังศรีมูลศาสตร์ ครูเครือวัลย์ สุนทารักษ์ เป็นผู้ถ่ายทอดท่ารำพื้นบ้านให้ และยังนำไปแสดงในงานสำคัญอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก การทำงาน เป็นบุคคลที่หน่วยงานหรือองค์กรต่าง ๆ มองเห็นถึงความสามารถในด้านนาฏศิลป์และการละเล่นพื้นบ้าน จึงได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรกับหน่วยงานของรัฐบาล และหน่วยงานของเอกชนต่าง ๆ มากมาย เช่น สถาบันราชภัฏสุรินทร์ ผลงาน เป็นผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรม โดยเฉพาะด้านศิลปะการแสดงเรือนอัลเล ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ด้านวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้ได้รับการพิจารณาเป็นครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ หก จากสำนักงานสภาการศึกษา ได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลดีเด่นของมหาวิทยาลัยจันทร์เกษม และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับการคัดเลือกเป็นศิลปินพื้นบ้านอีสาน ด้านสื่อสร้างสรรค์ จากมหาวิทยาลัยสารคาม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับการพิจารณาเป็นบุคคลต้นแบบด้านศิลปวัฒนธรรม จาก สสส.
รวมทั้งได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนด้านศิลปวัฒนธรรม ในวันเยาวชนแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นคณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์